นะพี่น้อง เห็ดปวกออกแล้วเห็ดปวกออกแล้ว ไปเบิ่งกันเด้อ ผู้ใดมีสวนอยู่ ฟ้าวไปเบิ่งเด้เห็ดหายเด้เห็ดออกแล้วเห็ดออกแล้ว เห็ดออกวะเห็ดออก
ไปไปเร็วๆ
โอ้ เห็ดออกบ่ ไปเร็ว เห็ดออกเห็ดออก เราไปหาเห็ด ไปหาเห็ดกันนะ ไหนเห็ดอยู่ไหนเห็ดอยู่ไหน จุดแรกจุดแรกโอ้นี่อยู่ข้างหลังนี่ไงโอ้นี่ไง อยู่ข้างหลัง
เนี่ย
อยู่ข้างหลังพี่น้องเดี๋ยวเดินกันนะ
เนี่ย
เหยียบเห็ดบ่
ผมยังเหยียบเห็ด
สงสัย เห็นอยู่สองดอกอ๋อไม่ค่อยเดินออกนะ โอ้ยออกแล้วพี่น้อง งาม จ้ะจ้ะจ้ะนี่ ระวัง
เอาเหยียบแล้ว
ระวัง ระวังเหยียบเห็ดระวังเหยียบเห็ด จ้ะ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  เห็นเห็ดบ่ หยุด ยังจะเข้าให้ได้ หมดแล้วล่ะเห็ด
เห็ดหมดแล้วจริงด้วย
โอ้ยมุนอุดปูดมุนอุดปูด ไม่อยากพาดาวมาเลยละงานนี้
เละเลย
นี่ก็ปล่อยไว้ นั่งเฉยๆนะสองคนนี้
เนี่ยหักหมดแล้วเนี่ย
ไหน
โอ้มันอันเนี้ยมันเปื่อย
มันเปื่อยๆหน่อย
เจอฝน เดี๋ยว
พอได้อยู่ได้อยู่ ไม่เห็นเลยกลางคืนมาไม่เห็น
เปื่อย
กำลังออกนะ ดุนกันขึ้นมาพี่น้อง
เปื่อยเปื่อย
ไม่ต้องเคี้ยว
เริ่มออกเริ่มออก เริ่มออกนะจ๊ะ
นี่อันนี้ไม่เอาบ่นี่ เปื่อยบ่
เปื่อยทุกอันเลย
ไหนดูสิ ทั้งแถบนี่ น่าจะหมดเลยเนี่ยแถบนี้ทั้งแถบเลยพี่น้อง ไล่ยาวไป เหยียบนี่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 เลยไปแล้ว
โอ้มันน่าจะมาเก็บตั้งแต่เมื่อวานนะเนี่ย
มันสาไปมือนึง เดี๋ยวสิอันนี้แล้ว บานบ่
นี่
เละเนาะโดนฝนเรื่อยเมื่อคืน อ่ะ มันบานบ่ มันบาน มันกำลังตูมบ่
ตูมแบบเละอะเนี่ย
ตูมไม่เอา เนาะ
พอได้
พอได้อยู่ หินแห่นั่นออกหินแห่ ออกเรื่อยเปื่อยทั่วไป นี่ริมถนนน่ะ <laughs> ติดทางเลยเนาะ
เจ้านายก็มาเช็คงานเหลือเกินนะ
นี่ ผู้ตรวจงาน <coughs> นั่งเฉยเดี๋ยวนี้
ผู้ตรวจงาน
ผู้ตรวจงาน
นี่ดอก โอ้
โอ้ นี่ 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 งาม
เออ นี่
เป็นตางาม
อันนี้พอดีเก็บ
นี่สิก็เป็นตะคืออยู่ งามอยู่
งามอยู่ แต่มันเปื่อยนิดหน่อย
นี่นะ นี่ก็หัว
เปื่อยแล้ว
เปื่อยแล้ว ไม่เอาบ่
ไม่เอา
อ๋อ โอ้ เห็นนั่นนะ อันนี้เปื่อยแล้วนี่ โอ้ย เสียดายพี่น้องมันนะ หลายแท้
มาแล้ว
เหยียบไปนำ
เหยียบไปด้วย เอา เหยียบไปด้วยจริงเลยนี่
ตัวบ่เหยียบมันนะ เหยียบ โอ้ย เปื่อยพี่น้อง ถ้ามาเมื่อวานนี่แจ๋วเลยนะ นุ่นดอกนุ่น
มันโดนแล้วนะ ไม่ถือว่าเปื่อยมาก อะไรนี่ ทิ้งเหรอ
ว่าน่าจะเหยียบ ก็คือเราก็ขึ้นมาเห็นมันนะ เออ
นี่
ไหน โอ้ งามงาม ลบอยู่ข้างหลังนี่ ใหญ่ด้วยวะเนี่ย
เห็ดปวกสวนยาง
เห็ดปวกสวนยาง ปลอดภัยนะ เพิ่งพ่นยาเมื่อวาน <laughs> ปลอดสารพี่น้อง งามงาม
เด็ดนะ เปื่อย ไอ้รากมันไม่ค่อยนะ อยู่ มาแล้ว อันนี้ยังเป็นตูมอยู่
โอ้ นี่ยังตูมๆ มา นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว
เห็ดปลวก
โอ้ ยังตูมๆ อยู่นะ
เนี่ย
งามเลยพี่น้อง
เห็นบ่ไหน
นู่น เกือบเหยียบคนนั้นน่ะ
ไหน
บ่ เกือบเหยียบอะนะ
ดาวเหรอ
เออ ดาวน่ะเกือบเหยียบ
ยังไม่เห็นมัน
ยังสีเดียวกับใบไม้อยู่เนาะ
เดี๋ยวเอาเลย
นี่บ่ทัน
แต่ว่ามันฝนตกทั้งคืนนะ มันก็เลย
อันนี้เงียด
ไม่อันนั้น
เงียดออก ออกได้อยู่บ่ ได้อยู่ เปื่อย อู้ เกือบเหยียบ นี่
ไม่เห็นนะ
เออ มันบ่เห็น สีเดียวกันน่ะนะ โอ้น่ะ ดูมันเงียดอยู่ อันนี้ตูมนี่มันทันได้บาน นี่ นี่ งาม
ดอกใหญ่
เอานั้นได้อยู่บ่ บานเพาเวอร์อยู่ บ่
ไปดูถ้ามันแข็งก็เอาไปนั่น
แม่บ่ทัน เริ่มแตกๆ แล้วเนาะ แต่ยังแข็งอยู่นี่ วุดมันแข็งอยู่ ได้ แข็งอยู่ได้ ดอกมันแตกๆ หน่อยนะ
ดอกไม่ค่อยสวย
ดอกบ่ค่อยสวย นี่ตูมจิ้มเหมือนเปื่อยๆ
ตูมมันเปื่อย
เออ ตูมก็เปื่อยแล้ว
แข็งอยู่ โอ้
เป็นหางเลยวะ
เปื่อย
นั่นน่ะ เปื่อยบ่ เออ
โอ้ เอาออกเลย
ดอกน้อย
นี่ น้อย
นี่บ่ น้อยเนี่ย ก็เริ่มแหว่งๆ ต้องเพ่งดูนี่ อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง เดินอีก เดินอีก นี่ สอง
สอง ใกล้เลยละ
ใกล้เลยละ
เนี่ย
เอาโอ้ <laughs> เคลียร์เบิ่ง
โอ้
โอ้มันเปิดบ่
ออก
บ่เห็นมันเลยนะนี่ดำๆนี่ นี่ต้องแยกออกระวังไอ้หมากยางนะ
เริ่มมันนั้น
ดอกใหญ่ แต่ไม่เป็นจุ่ม จุ่มอยู่ห่างๆ
มีราก
ราก
มีราก
อ๋อนี่มีราก
รากยาว น้องตัด ตัดไปเลย
งามๆพี่น้องนี่ไล่มา กำลังออกกำลังออกโอ้โห ออกมาเป็นจุ่มเป็นเส้นนะครับเนี่ย เป็นเส้นทาง เป็นเส้นทางมาเลยครับ
เหยียบไป
เอาเหยียบบ่ใส่จะเหยียบน้ำมันนะ เห็นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่เห็นก็ได้เหยียบแล้วบ่เนี่ยมันนี่ไหลมา โอ้ มาเป็นดอกเป็นดวงเลย โอ้ ยังออก
เริ่มออกเริ่มออกโอ้โห ดูอ่ะทิ้ง
เท่าบ่
ได้พอปุ่น เจอฝนมันก็เลยเละๆหน่อย
เจอฝนมาเบิ่งซาไป
มาแล้ว
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้แข็งทุกอัน
ตัวนี้แข็งบ่
โอ้ มีนิดเดียว
ยังพอง่ายงามนะเมื่อไอ้ชุดนี้ งามที่ไปก็ได้เห็ดขมมาดอก
พอป่นพอป่น
พอได้ปนนะพี่น้องเอ้ย
ได้อาหารเช้าแล้ว
ได้อาหารเช้าแล้ววะ หาอยู่หากิน